กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ คือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับนะฮะฝากไว้นิดนึงนะครับกับงาน Scania Driver Competition Thailand 2012 นะครับกับงานแข่งขันทักษะการขับขี่รถบรรทุกของทาง
อา
Scania เขานั่นเอง
ใช่ซึ่งเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าจัดติดต่อกันมาหลายปีแล้วเนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะไปชมกันได้นะคะวันที่17นี้นั่นก็คือวันเสาร์นี้นั่นเอง
ครับผม นะฮะ ครับผม ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับ อยากจะร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับ ก็สามารถส่งรูปต่างๆนะรูปขบขันรูปแปลกๆนะครับ
ค่ะ
กับที่มันเกี่ยวกับรถนะฮะก็สามารถส่งมาได้นะครับทาง
อา
info@busandtruckmedia.com นั่นเอง
ค่ะ
นะฮะก็สำหรับช่วงนี้เรามาเข้าสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการของเรานะครับ คือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยกันเลยดีกว่านะฮะ
อา
ก็สำหรับวันนี้
จะพาแพรคุณผู้ชมไปดูอะไร
ครับผม ก็ไปดูรถดัทสันไงฮะ
อืมรถดัทสันนั่นเอง
ครับผม
เป็นไงบ้างเพราะว่ารถดัทสันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าน่าสนใจมากเพราะว่ามีอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะสำหรับกลุ่มของกลุ่มคนดัทสันตรงนี้นี่
ใช่นะฮะ ครับผม ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับกับเขาเรียกว่าเป็นคลับนะครับ DatSun Thailand เนี่ยต้องบอกว่าใหญ่นะฮะเพราะว่ามีสมาชิกเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเยอะนะครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นพันน่ะ
ใช่เป็นพันเลยนะครับผมก็ในเรื่องของความเป็นมาของเขานะครับเขาก็เริ่มจาก
อืม
กลุ่มเล็กๆเองใช่นะฮะ
เล็กกว่าใช่เพราะว่า อาจจะเป็นแบบว่าความคลาสสิกของรถอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่ามีกลุ่มที่ชื่นชอบอยู่มารวมตัวกันแบบนี้แล้วก็
ครับผม ใช่นะฮะ
จำนวนคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
ใช่นะครับผม
เหมือนกับว่าชื่นชอบในความคลาสสิกของรถดัทสันเหมือนกันนั่นเอง
อืม ใช่เพราะว่ารถดัทสันเนี่ยเป็นรถที่หายากแล้วเพราะว่ามีเป็นระยะเวลาที่นานมากด้วย
มากๆใช่แล้วก็แบบแพรเคยถามพี่เขาบอกว่า
ครับผม
แบบคันนึงนี่แบบว่าใช้งบประมาณในการแบบว่าตกแต่งเยอะไหมพี่เขาแอบมุกมา
อืม ครับผม
บอกว่าค่ารถอะไม่แพงหรอกการที่ทำให้รถมันวิ่งได้อะแพงกว่าค่ารถอีกอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
<laughs> นะฮะ ก็มีการตกแต่งต่างๆเยอะเรื่องของอะไหล่ก็หายากด้วย
อ๋อ ใช่แล้วบางอย่างนี่แบบแพงถึงขั้นเหมือนกับเป็นเราเราแบบโอ้โหถ้าไม่รักจริงนี่แบบไม่ซื้ออะเพราะว่าแค่แบบไอ้กระจังหน้ารถบางที3-4
นะฮะ ครับผม อืม
พันเอาไปชุบเอาไปเคลือบอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่นะฮะ ก็กว่าจะเป็นรถหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าพวกเขาทุ่มเทแล้วก็หาอะไหล่กันมาเยอะ
ค่ะ มาก
ครับผมแล้วแต่งออกมานี่ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับสวยมากเป็น
ๆอ๋อสวยมาก
retro car เลยนะฮะกับดัทสันนะฮะต้องบอกไว้นิดนึงแล้วการนำมาโชว์ในกิจกรรมของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มมีรถไม่ใช่ว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆจากของดัทสันนะเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลา
ค่ะ อ่า เป็น เป็นรุ่นรุ่นอืม
นะฮะใช่นะครับมีในช่วงที่ลึกลงไปก็มีแบบว่าที่เป็นรุ่นแรกของทางดัทสันเลยนะฮะ
อ๋อ ตั้งแต่แพรกับพี่หมอยังไม่เกิดก็ม
ใช่ยังไม่เกิดยังไม่เกิดจริงๆนะฮะอย่างปีหูปีที่แบบ
ีอืม
27 2 เอ้ยไม่ใช่ 2 2 5 2 4 อะไรอย่างเงี้ยงงมากเลย
เออใช่ อาเออเก่า มากๆยังแล้วก็ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งได้อยู่ด้วย
นะฮะ ครับผม ยังวิ่งได้นะครับผมแล้วก็สำหรับสมาชิกเนี่ยเขามีการจัดทำกิจกรรมนะครับไม่ใช่แบบว่ากิจกรรมที่จะรวมกลุ่มกันแล้วจะไปซิ่งหรือจะไปอะไรให้ชาว่บ้านเขาปวดหัวไม่ใช่
อา ไม่ใช ใช่ไม่ใช่อืม
ไม่ใช่นะฮะอย่างเช่นการทำบุญนะครับหรือว่าการช่วยเหลือเรื่องอุปกรณ์การศึกษาให้เด็กต่างจังหวัดที่เขายากไร้กัน
ค่ะ อืม ก็เรียกว่าเป็นการรวมกลุ่มของคนที่รักรถ
ใช่นะครับผม
Datsun เนี่ยเพื่อแบบทำความดีต่อสังคมจริงๆเนาะอืม
ใช่นะครับผมก็ทั้งทำความดีให้สังคมด้วยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของทัศนะหรือว่าความรู้ต่างๆเกี่ยวกับรถดัทสันด้วยไง
ใช่ แล้วก็เอารถมาโชว์กันด้วยว่าเอ๊ะอันนี้แต่งยังไงอะไรยังไงเพราะว่า
ครับผม อืม
ต้องบอกจริงๆว่ารถคลาสสิกมากๆอะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้พี่หมอจะพาแพรไปชมหรือเปล่า
ครับผมก็จะพานะครับพาไปพูดคุยนะครับกับคุณฉัตรชัยสุรงเดชะประธาน DatSun Club Thailand แล้วก็คุณปรีชาสายแสงนะครับรองประธานดัทสันนะครับแล้วก็คุณธนิศรโสพลจิรสิทธิ์นะครับประธานฝ่ายกิจกรรมแล้วก็คุณเมธีออสผูก
ค่ะ
webmaster จากทางดัทสัน
อื้อฮือมาทีครบเลยทั้ง
ครับผมก็ครบทีม
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าแขกรับเชิญของเรานั้นคือใครนะครับคือกลุ่มของ Datsun Thailand นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับคิดถึงจริงๆว่าหลังจากที่เราได้พบเจอกันเมื่อปีที่แล้วกับงาน Bus and Truck นั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยสำหรับทาง
ครับ
Datsun Thailand ก็ได้เอานำรถต่างๆมาโชว์ให้พวกเราได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทางพวกพี่ๆเขาก็บุกมาถึงสตูเลยทีเดียว
ครับ
โอ้โหต้อง
ครับเพื่อวัดดันทักครับ
อะไรนะฮะ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆนะฮะโอ้เดี๋ยวเราให้พวกพี่ๆเขาแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับเริ่มตั้งแต่ทางพี่ด้านข้างก่อนเลยครับทางขวาฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมปรีชาครับรองประธานชมรม DatSun Thailand ครับ
เดี๋ยวเป็นทางนู้นเลยครับ
สวัสดีครับผม เรียกผมต่ายก็ได้นะครับชื่อเล่นนะครับเป็นประธานฝ่ายกิจกรรมของ DatSun Thailand ครับ
ครับผมทางนี้ครับ
ครับผมเมธีนะครับชื่อเอ็ม
ครับผม
ก็เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์นะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเราแนะนำกันแค่3คนพอวันนี้ไม่ต้อง
รู้อยู่แล้วว่าเป็นใครรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วนะฮะ
ไม่ต้องแนะนำรู้อยู่แล้วทั่วประเทศ
โอเคนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงนะครับกับประธานชมรมนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมตะวันนะฮะ DatSun Thailand ครับ
ครับผมอันนี้คือเลิกเตะฟุตบอลแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ มาเล่นรถอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นตะวันสีปานนะครับผมอันนี้คือพี่ตะวันนะครับประธานชมรมนั่นเองนะครับผมโอ้โหดีใจมากๆเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้พวกพี่ๆช่วยแนะนำก่อนแล้วกันว่าความเป็นมาของกลุ่ม
ครับ
DatSun Thailand ของเรานั้นเริ่มต้นยังไงฮะ
เริ่มต้นนี่คุณเอ็มว่าเรามารวมตัวกัน
ครับผม
ก็ตัวเริ่มจากการที่ น่าจะเป็นความผม ที่ว่ามีรถแล้วก็ พยายามจะแต่งแล้วก็เฮ้ยหาพรรคพวก
ครับผม อ
พอืแต่งเสร็จการเรื่องสังคมตอนนั้นนะมันยังไม่ฟู
ม ฮะ
ก็เลยเฮ้ยมันต้องมีนะจุดหนึ่งที่แบบรวม
ครับผม
ศูนย์รวมแบบเจอสมาชิกหลายๆคนก็เลยทำเว็บขึ้นมา
อืม
ทำเป็นสังคมออนไลน์ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งคือตอนนั้นยังเป็นเล็กๆ
ชื่อเว็บไซต์อะไรฮะ
ตอนแรกๆนั้นยังเป็น DatSun Thailand ครับใช่ครับแต่ว่ายังเป็นอะไรที่ยังเล็กๆอยู่
อืม ครับผม
ใช่ครับแล้วก็เขาเริ่มก็มีคนที่เขามีคนเล่นอยู่แล้วอะชั่วโมงนั้นนะแต่ว่ายังเป็นคนกระจัดกระจายอยู่ ก็เลยมาเจอกันแล้วก็มาคุยกันในสังสรรค์ในเว็บ
อืมก็คือมาแชร์เรื่องของความรู้ต่างๆ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็มาอวดรูปอวดโชว์อะไรกันอย่างเงี้ยเพื่อแบบเป็นแนวทางการแต่งกัน
ครับ
ฮะ
ก็เริ่มมาเรื่อยๆก็ ถือว่าโตค่อนข้างเร็วเพราะว่ามันจะมีกลุ่มอยู่แล้วแต่ว่าการรวมกลุ่มยังไม่มีขึ้น
ครับผม อืม
ใช่ครับ
แล้ว
ก็
ดำเนินมากี่ปีแล้วครับสำหรับเว็บไซต์ฮะ
ถ้าเป็นปีนี้ก็ปีที่3ครับ
ครับผม
ปีที่3ถือว่าโอเคแล้วฮะถือว่าใช้ได้ถือว่าเร็วเร็วเร็วใช้ได้เลยครับ
อืม มีสมาชิกในเว็บไซต์ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ครับถ้าเป็นนับเป็น username ก็
ครับผม
มีประมาณ 5,000 แล้วนะฮะ
โอ้
ถ้า
5,000 แล้วฮะ
5,000 กว่าครับครับ
ครับใช่
โอ้โหนี่คือเติบโตขึ้นมามากเลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับ
และในกลุ่มของการร่วมไปโชว์รถล่ะครับสมาชิกที่มาร่วมโชว์รถนี้มีทั้งหมดกี่คันแล้ว
อถ้าร่วมโชว์เนี่ยแบบ เคยพีคๆอยู่ตอนเนี้ยที่ผ่านมาก็ประมาณเกือบ200คัน
โอ้โห แล้วถ้าเกิดเต็มเต็มจริงๆมารวมตัวกัน
200
หมุนเวียนกันได้ประมาณ
จริงๆนี่
เยอะเยอะ
400-400นะ
ฮะหมุนเวียนฮะ
400
ใช่
ได้ครับ
400 เลยฮะ
ว่าแต่ละไฟที่เราไปเนี่ยเรา
ครับ
คนนู้นไปคนนี้เข้าคนนี้ออกหมุนเวียน
จะหมุนเวียนกันเรื่อยฮะจะหมุนเวียน
อืมหมายถึงว่าเราทั่วประเทศเลยป่ะครับ
อืม ใช่ครับเป็นทั่วประเทศอันที่ว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ใกล้ๆรวมกันได้ก็ประมาณนี้
ครับผมโอ้โห คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดพีคๆจริงๆก็มีถึง400คันเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนนู้นคนนี้อาจจะติดธุระ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดมีการรวมกลุ่มกันก็คงจะไม่ต่ำกว่า200แน่นอน
ครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับนิดนึงขอได้ยินเสียงของรองประธานสักหน่อยได้ไหมฮะคุณพี่วิชาเดี๋ยวช่วยแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่ม
อ่า ครับผม
DatSun Thailand หน่อยแล้วกันว่า
ก็ครับ
เรื่องของวัตถุประสงค์ความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จุดหลักๆเลยนะฮะของDatSun Thailand เราเนี่ย วัตถุประสงค์หลักเลยคือเราต้องการทำกิจกรรมนะฮะ
ฮะ
เพื่อประโยชน์ในสังคม ที่เราก่อตั้งมาเนี่ยเราก็มีกิจกรรมอย่างที่พี่ตะวันได้กล่าวไปนะฮะมีตั้งแต่ไปบริจาคนะฮะ สมทบทุนการศึกษาให้นักเรียน
อืม
ช่วยน้ำท่วม
ตามต่างจังหวัดช่วยน้ำท่วมบริจาคนะฮะปีที่แล้วเป็นอะไรที่หนักมาก
น้ำท่วมน้ำท่วม
ครับผม
ทางพี่ตะวันก็ได้จัดตั้งขึ้นมาว่าเราจะมีการไปบริจาคนะฮะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยต่างๆเนี่ย ตามต่างจังหวัด อย่างเช่นสุพรรณอยุธยานะฮะที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับดีมาก
อืม ครับผม
ในส่วนของสมาชิกแค่เราบอก1สัปดาห์เท่านั้นทุกคนรวมตัวกัน
มารวมตัวกันเลยอืม
แล้วไปกันถึงที่ที่เราต้องไปบริจาคจริงๆนะครับ
ครับผม
ก็นี่แหละฮะเป็นหลักๆนะฮะอันที่ 3
แล้วปีนี้แหละฮะปีนี้แหละฮะนี่มันจะท่วม
ครับ ปีนี้
เตรียมแล้วครับเตรียมแล้ว
แล้วนะครับ
จ้องอยู่
เตรียมแล้ว
เรากำลัง survey กันอยู่ว่าประมาณสัก
<laughs> โอเคครับผม
พฤศจิกาธันวานะครับ
เอาแบบว่าเข้าพื้นที่ได้ที่ไหนใกล้ที่สุดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับใช่ฮะประมาณไม่เกินบวกลบไม่เกิน300กิโลอ่ะเพราะเราต้องบอกว่า
อืม
ของเราเนี่ยเป็นรถคลาสสิก
ครับผม
ไม่ใช่รถ
อ่า
ลุยน้ำ
แรงเร็วหรือรถใหม่นะฮะเพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าสมาชิกรถต่างๆเนี่ยให้มีความปลอดภัยด้วยขับขี่อย่างปลอดภัยนะฮะ
รถลุยน้ำ
ต่างๆเหล่านี้ครับ
อืมเห็นทราบว่า ทางกิจกรรมมีเรื่องของอะไรนะฮะการแนะนำเกี่ยวกับดัทสันคลินิกหรือว่าอะไรนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวให้พี่
ให้พี่ตะวันแล้วกันฮะพี่ตะวันไหมอันนี้เดี๋ยว
ตะวัน เนี่ย
ก็ทาง เรานะฮะได้ จะมีคลินิกนะฮะก็ขอเรียนเชิญสมาชิกที่จะเอารถมา ร่วมงานหรือท่านอยู่ข้างนอกนะฮะอยากจะให้เรา มาดูแลให้ตรวจเช็คนะฮะทั้งเครื่องยนต์ทั้งระบบอะไรพวกนี้นะเรายินดีครับเราจะมี
ครับผม
สมาชิกที่เป็นช่างมาช่วยกันครับ
อืม
คือรูปแบบคือผมจะบอกคร่าวๆนะครับและสารคลินิกที่เราคิดไว้นะครับในวันของ
อืม ครับผม
BUS & Truck ที่มาโชว์นะครับเราอาจจะเชิญ ช่างที่มีความชำนาญเนี่ยทำรถรุ่นยี่ห้อนี้รุ่นของ
อ๋อ
Datsun เนี่ยนะครับเอามาในวันนั้น
คือว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มีอยู่แล้วฮะ
เรามีช่าง ประจำอยู่แล้วทางคุณปีชาก็มีทางผมก็มีทางพี่ตะวันก็มีเราจะดึงช่าง
อืม
พวกนั้นมาเหล่านั้นมาท่านเหล่านั้นมานะครับมาช่วยสมาชิกในวันงานอาจจะเรื่องของการปรับจูนเครื่องยนต์ให้คำแนะนำเปลี่ยนอะไหล่เล็กๆน้อยๆที่สามารถทำได้เลยในวันนั้นเราก็จะทำให้
ครับผม อืม แล้วมีอะไหล่มาขายไหมฮะ
มีครับมีครับมีครับ
มี ครับ
อ๋ออะไหล่พวกอะไหล่จำเป็นต่างๆที่อย่าง
ใช่ครับ
ครับ
สมมุติว่ามันหายากแต่ทางชมรมของเราหาได้เราก็มาเอามาจอย
ครับ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ให้กับ
ฮะให้
ใช่
ใช่ครับ
เพื่อนๆสมาชิกได้
ทาง ลูก
สมาชิก
ในราคาพิเศษด้วยวันนั้นราคาพิเศษด้วย
ชมรมต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ
เราต้องคุยกันผ่านทางรายการเลยราคาพิเศษจริง
อ๋อ
คือมางานวันนั้นครบ
ๆพิเศษ
ครบเลย
ครบ
มีช่างเปลี่ยนให้ซื้อของได้เปลี่ยนได้เลย
ซื้อรถได้เลยไหมฮะ
อ๋อซื้อได้
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ซื้อได้ครับ
<laughs> มีรถขายด้วย
ได้แต่
ถ้าอยากได้ก็มีครับยินดียินดีนะฮะยินดีนะครับคืออยากให้ทุกคนแม้แต่คนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นด้วย
ของไม่ได้
อ๋อฮะ
นะครับ ได้มีแนวว่าเฮ้ยเราเล่นรถรุ่นนี้เราไม่ว้าเหวนะเรามีเพื่อนดูแลนะมีพี่ๆน้องๆคอยดูแลอยู่
ครับผม อืม
นะครับในเรื่องของอะไหล่เรื่องของช่างเรื่องของการทำรถคำแนะนำต่างๆนะครับมีประโยชน์ครับ
อืม เอางี้นิดนึงถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากจะได้รถสักคันนี้ผมจะติดต่อใครดีฮะ
ทุกคนครับติดต่อได้ครับ4 คนนี้ครับ
ทุกคนเลยฮะ อืม
เดี๋ยวหาให้ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากจะซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยผมต้องมีงบประมาณหรือว่าลงทุนเท่าไหร่หรือว่าจะไปหารถได้ยังไงบ้างฮะ
ต้องถามว่าคุณจะรถแนวไหนแนวเดิมแนวแต่งนะต้องถามก่อนว่า
อืม
คุณมีงบเท่าไหร่ก่อนนะแล้วมาปรึกษาเราได้ครับ
ครับผม ถ้าเกิดงบไม่พอเนี่ยยืม
ปรึกษาได้ครับปรึกษาได้ครับใจดีครับใจดีใจดี
ยังมีปีชาลิสซิ่งอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs>
ฮะ
ครับผม
ใจดีครับเราใจดีฮะทางสมาชิก
ก็คุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีความสนใจนะฮะอยากจะได้รถดัทสันก็ติดต่อรองประธานเลยครับคือพี่ปิชาเลสซิ่ง
ปีชาลิสซิ่งนะครับรองประธานนะครับเพราะว่าเขาผมว่าดูๆแล้วเขาจะน่าเยอะที่สุดในเมืองไทยแล้วตอนนี้
อืม
ไม่ต่ำกว่า10นะ
ครับผมโอ้โห
ก็
ไม่ต่ำกว่า10นะ
เราผมในส่วนตัวผมนะฮะชอบ Datsun เป็นชีวิตจิตใจแล้วผมจะสะสมเก็บตั้งแต่กระบะ
อื ม
รถ
เก๋ง
เก๋งนะฮะ เป็นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไป เพื่อให้สมาชิกรุ่นน้องๆ ได้ดูเป็นแนวทางตัวอย่างในการแต่งนะฮะตามแนวคลาสสิกหรือจะเป็น
ครับผม อืม
racing หน่อย หรือจะเป็นแบบความเร็วนะฮะวางเครื่อง ให้ทันกับสมัยปัจจุบันเหมือนกันนะฮะ
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรา นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวให้เราให้ความรู้กับคุณผู้ชมนิดนึงว่าดัทสันเนี่ยเขามีกี่รุ่นครับตอนนี้ฮะที่แบบว่ามีการตกแต่งหรือว่าได้รับความนิยมกันนะฮะ
ครับ ครับก็หลักๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ดัทสันเนี่ยที่คนสมาชิกรู้จักก็คือดัทสันช้างเหยียบ
ช้างเหยียบ
นะฮะก็คือรุ่น
620
620ที่เป็นชื่อตามหลักที่การตลาดนะฮะ
ครับผม อืม
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่นำร่องให้สมาชิก ในวัยที่เพิ่งจะเริ่มเล่นนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะราคาจะไม่ค่อยแพงแล้วลดปริมาณรถยนต์เนี่ย
ที่เล่นเยอะ
ยังมีตาม
ยังหาง่าย
อืม
ต่างจังหวัดได้เยอะครับ
ยังหาได้ยังหาง่าย
ก็คือยังหาได้อะไร
แล้วก็อะไหล่
หาได้
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
อ๋อ
อะไรก็มีเยอะครับ
นะฮะครับผม
ถูกหาง่าย
จากหลังจากนั้นเนี่ยดัทสันก็คนที่จะเล่นสูงขึ้นไปอีกก็จะมีรุ่นที่ลึกลงไปยิ่งลึกลงไปเนี่ย
ลงไป
ปียิ่งเก่า
ยิ่งหายาก
เก่าลงเก่า
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้
ลงเก่าลง
แล้วก็
เราจะหาอะไหล่หรือว่าเราเอาอะไหล่มาทดแทนได้ฮะ
ครับผมก็
ยังได้อยู่
นะฮะ
ก็มีครับมีฮะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ก็ยังไงก็มาปรึกษาทางกลุ่มเราได้ครับ
ครับผม
ครับ
บางทีก็จะมีเพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ยฮะอยู่ต่างจังหวัดเขาจะเจอแหล่งอะไหล่ต่างๆเก่าเก่าเก็บตามร้านอะไหล่นะฮะเขาก็เอามาขายโพสต์ขายในเว็บที่คุณเอ็มเปิดมานี่นะฮะ
อืม อ๋อฮะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าทาง คุณผู้ชมอยากจะเล่นรถดัทสันหรือว่าหาอะไหล่ไม่ได้ก็เราสามารถที่จะเข้าไปร่วมโพสต์แล้วก็ตั้งกระทู้หรือว่า
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ทุกคนอยากจะหาของชิ้นนี้หรือชิ้นนี้ใช่ไหมฮะเราก็
ใช่ครับถูก
ใช่ครับ
ไปโพสต์ตั้งกระทู้ในนั้น
ต้องเลยครับผม
แล้วก็เดี๋ยวทางพวกสมาชิกเขาก็มาแชร์ความคิดเห็นกันเองใช่ไหมฮะ
สมาชิกครับแชร์แล้วก็แบ่งปันกันนะฮะ
อืม
เราจะเน้นในส่วนตรงเนี้ยเรื่อง ความแบ่งปันกันนะฮะความพึ่งพาอาศัยกันมีปัญหาอะไรเนี่ยโพสต์ลงมาในกระทู้นะครับเพื่อที่จะ เข้ามาอยู่ร่วมกันได้
อืม
ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะฮะได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดต่างๆของกลุ่ม DatSun Thailand แล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการกุศล ช่วยบริจาคของหรือว่าช่วยทุนการศึกษาให้เด็กๆโรงเรียนต่างๆตามต่างจังหวัดนั่นเองนะเรื่องของเว็บไซต์หรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมจอยหรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะติดต่อได้ทาง www.datsunthailand.com ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะกลุ่ม DatSun Thailand นะครับที่บุกมาถึงให้ความรู้ต่างๆในรายการ Bus and Truck ของเราในสตูนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณกลุ่ม DatSun Thailand ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
โอ้โฮเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะพี่หมอกับการพูดคุยในครั้งนี้ของพี่หมอกับทั้ง4ท่านเลยอื้อฮือ
ครับผม นะฮะก็ต้องบอกว่านิดนึงก็มีการพูดคุยต้องเชิงลึกด้วย
ใช
นะฮะตั้ง่แต่เริ่มของดัทสันเลย
เริ่มอาค่ะ
กว่าจะมาเป็นขนาดนี้ตอนนี้ได้นี่คือแบบว่าใช้เวลาการรวบรวมแล้วก็รวมกลุ่มกันก็พอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ ทั้งใช้เวลาแล้วก็ใช้ใจด้วยนะคะกว่าจะมาเป็นกลุ่มใหญ่ขนาดนี้อืม
ครับผม ใช่นะฮะเพราะว่ารถแต่ละคันนี่ต้องบอกว่าเดินเฉียดนี่ถ้าเกิดไม่มีการตกแต่งไม่ทำอะไรอาจจะเกิดบาดทะยักได้
แน่นอนบางทีแบบว่า
โอ้
เออแต่ว่าเขาแบบ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้แบบว่าดู
อืม สวย
คลาสสิกแล้วก็ดูแบบน่าไปนั่งอย่างนี้แบบอยากไปเป็นตุ๊กตาหน้ารถบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ใช่ ครับผม อืมนะฮะก็การตกแต่งเนี่ยของเขายังมีพวกโอ้โหบางคนนะครับรถบางคันเนี่ยเป็นสเปคตัวนอกเลยก็มีนะฮะที่ใช่ที่ไม่ใช่ขายในไทยนะฮะ
แบบนำเข้ามาแล้วก็สีบางสีไม่มีขายในประเทศไทย
ครับผม ต้องเป็นสีสั่งผสมนะฮะเป็นสีของสกายไลน์เลย
ใช่ โอ้ลำบากไปไหมอ่ะแต่ถ้าใจรักไงโอ
ใจรักใจรักไง้นะฮะก็คุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะติชมรายการได้นะครับทาง
ค่ะ
SMS 4642104 นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงของ เกาะติดพาณิชย์น้อยช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วแต่ว่า
ครับผม
ยังมีสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้าแล้วกลับมาพบกันค่ะ
Shorty, I could take you there.